สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่าน รถไมตี้แอร์รั่ว ผมทำการดันด้วยเจ้าเครื่องมือพิเศษ ดันลงเข้าไปแล้ว ได้ไปเจอการรั่วอยู่ตรงนี้ครับ ไอ้กระปุกพาวเวอร์นี่ครับ นี่สายมันหะ มันหะแป๊บ เห็นบ่ครับนี่ นี่มันหะอยู่จั่งซี้ นี่ครับ เห็นบ่ เอาเนี่ย ผมเปิดออกมาเห็น นี่ฮอยมันหะ เช็ดออกเนาะ นี่ ปั๊บ ปั๊บ นี่ นี่ครับ ฮอยหะ ฮอยหะ นี่ฮอยท่อหะ หะจะว่าทะลุครับ จะว่ารั่วออกนี่ ตัวนี้เห็นชัดเลยครับนี่ บัดนี้ผมก็จะคลายน็อตตัวนี้ออก เปลี่ยนแป๊บไปเลยครับ คลายน็อตจากไดเออร์ครับ เราจะไปคลายข้างในตู้ ไป ผมพาไปเบิ่ง เราจะมาคลายตัวนี้ออกแล้ว เราจะถอดแป๊บชุดขาวๆนี่ออก เราจะเอาเส้นใหม่ใส่ครับ แล้วก็เติมน้ำยา เอา หามือ ท่านใดนั่นอยู่ เพื่อนๆทุกท่าน หลังจากเขาคลายน็อตฝั่งไดเออร์ ฝั่งคอยล์เย็น เขาก็มาคุมเอามันออกครับ มันสิออกแบบใด ออกบ่ได้ ก็สิได้ตัดเครื่องจนตัวนี้ มันก็เลยออกง่าย นี่ครับ เราก็จะทำการตัด ตัดใกล้ๆกับหม่องมันรั่วนี่แหละครับ จั่งใดก็สิถิ่มแล้วล่ะ ไป ตัดแป๊บ นี่ หมุนไปเรื่อยๆ โอ้ ลุก เอา มาแล้ว นี่ เดี๋ยวรอของใหม่เอาไปไว้หลังรถให้เพิ่นก่อน ครับ ของเก่าที่ตัดออก มาเบิ่งฮอย นี่ มาเบิ่งฮอยนี่ ที่มันรั่วๆเนาะครับ เห็นเนาะ เห็นชัดเนาะ นี่ก็ฮอยกัด ฮอยกัดอยู่หลายหม่องอยู่ นี่ แล้วก็น้ำแผลหมู่นี่พี่ อันนี้ท่อใหม่เด้อ นี่ท่อใหม่ จะเอาตัวนี้อันเก่าครับ เอาน็อตเก่า วันนี้เราก็มาเอาเข้าตรงรูนี่นะครับ จะมืดนิดนึง เนี่ย รูนี่ ไปในนี้ จะไปโผล่ข้างในเนาะ นี่ ครับ เข้าไปแล้ว ปืน เอา บัดนี้เราจะบานเองนะครับเนี่ย บานแป๊บเอง โอ้ หลายคน ไม่แตกนะ ไม่แตก มันจะมีตัวน้อยๆอยู่ในตรงนี้ไปไหนล่ะ นี่ไง มันจะมีเสริมมาอีกเข้าไป แต่ผมจะไปตั้งงอๆ โอเค เอา มันบ่เสียเฮาเลย ครับเพื่อนๆ เอาผมแว็กเราก็เติมน้ำมันคอมเข้าไปเรียบร้อยแล้ว วันนี้ก็สิเหลือเติมน้ำยาเนาะ อันนี้ก็จบเกมแล้วอันเนี้ย อันนี้เติมน้ำมันคอมแล้วกลับมาเติมน้ำยาเข้าไปเบื้องต้นนิดๆน้อยๆก่อนครับ นิดๆหน่อยๆ แล้วผมจะไปติดเครื่อง แล้วผมจะไปติดเครื่องนะบัดนี้ เราปล่อยลง มาเบิ่ง ซูมเข้าไป ซูมเข้ามาดู เห็นว่ามันแล่นเป็นขาวๆ สูงหมวกสูงหมวกดอกอยู่ในตาแมว ตากล้องไม่ดูเลยตากล้อง นั่นแหละครับ บัดนี้เดี๋ยวมาจับเบิ่งท่อนี่ฮ้อน เอ้ย ท่อเย็น ท่อนี่ฮ้อน ท่อนี่ก็อุ่น ท่อที่เฮ็ดใหม่นะครับนี่ นี่จะเป็นอุ่นๆ ท่อใหญ่นี่ก็เย็นเลยครับเนี่ย ตัวนี้ เนี่ยมันเริ่มมาแล้ว ปริมาณน้ำยาก็อยู่ประมาณที่ 40 ครับ ที่ 40 ตรงนี้แหละครับ นี่คือพอดี ถ้าเกินนั่นก็สายจะแตก เอาเพื่อนๆ วันนี้ก็ถือว่าจะเก็บงานแล้วก็จะส่งลูกค้าแล้วครับผม สวัสดีครับ เจอกันคลิปใหม่ครับ บ๊ายบาย